สวัสดีค่ะทุกคนนะวันนี้นะคะเจอแป้งกับพี่ปออีกแล้วเพราะว่าวันนี้เราสองคนจะมาแชร์เรื่องที่เราไปทำเลสิกกันมาค่ะทุกคน ซึ่งการทำเลสิกของเราในวันนี้นะคะก็คือเราทำที่ศูนย์เลสิกที่โรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองค่ะ ก็คือคลิปนี้พี่ปอไม่มีแว่นแล้วนะคะ ก็อาจจะยังไม่ค่อยชินตา แต่ก็คือจะบอกทุกคนว่ามันคือสิ่งดีมากแบบว่าเปิดโลกกว้างแบบสุดๆ แต่ว่ามันเปิดโลกกว้างยังไง แล้วก็มันมี step การทำอะไรยังไงบ้าง เพราะว่าหลายๆคนอาจจะกลัว
อืม
แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยราคามันจะแพงหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย
อ่า ใช่
เดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์กัน
ก็คือของของของพี่เนี่ยก็คือสายตาสั้นไม่เยอะประมาณร้อยห้าสิบสองร้อยทั้งสองข้าง
อืม
แล้วก็มีเอียงนิดหน่อยอ่าก็คือใส่แว่นมาตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่แบบตั้งแต่จำความได้ก็ใส่แว่นแล้วอ่า
ประมาณสองขวบครึ่ง
อ่าทีนี้เนี่ยด้วยด้วยความที่ใส่แว่นใช่ไหมแว่นติดตาตลอดก็คือจะไปไหนมาไหนก็ใส่แว่นแหละปกติแต่ทีเนี้ยเนี่ยปัญหาที่เจอหลักๆช่วงเนี้ยเวลาเราใส่แมส
อืม อืม
แล้วแว่นน่ะมันจะไหล
อ่า
มันจะมาทับตรงตรงตรงแมสแล้วมันก็จะไหลลงมาทำให้เราอะพยายามแบบอ่า
อืม รำคาญป้าเหมือนต้องคอยพยายามแบบ
ใช่คอยคอยดันแว่นคอยก้มหรือว่าบางทีก็กลายเป็นว่าหน้าเราอะมันจะงัดขึ้นอย่างเงี้ย
อืม อืม
เพราะว่าแว่นอะมันตก
อืม
แล้วเราไม่ได้เอามือไปจับแว่นกลายเป็นว่าเรางัดหน้าขึ้นมาอย่างเงี้ยคุยกับคนอื่นอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม แป้งอะสั้นแค่ข้างเดียวเลยเว้ยทุกคน คือข้างขวา แล้วคือสั้นแบบว่าประมาณสามร้อยแต่ข้างซ้ายคือประมาณห้าสิบแล้วก็คือมีเอียงนิดหน่อย
อืม
แล้วก็ใช้ชีวิตแบบเบลอๆ คือไม่ได้หยิ่งนะ แต่คือกูมองไม่เห็นมึงค่ะ ก็คือ <laughs> คือใช้ชีวิตด้วยตาข้างซ้ายพูดงี้ดีกว่า
อ่าแล้วทีนี้พอแป้งทำเลสิกมาวันแรกแป้ง
นั่งอยู่บนรถ
อ่า
ไอ้เหี้ยเหมือนโลกข้างเนี้ย มันมาจากไหนไม่รู้ เหมือนแบบเหมือนเดิมเราไม่เคยเห็นโลกข้างขวา
ถ้าจะบอกว่าไม่เห็นก็ไม่ได้
มันเบลอ คือเราไม่ได้โฟกัสไง หมายถึงว่าภาพที่เห็นน่ะ มัน มันจะอยู่แค่แบบ
อ่าก็คือ
อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถ้าอธิบายก็คือคนปกติถ้าสายตาสั้นหรือสายตาไม่สั้นหรือใส่แว่นใช่ไหมเราก็คือจะเห็นภาพชัดเท่าๆกัน
อืม เออใช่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 
เป็นมุมกว้างเออทีนี้แต่เหมือนพอพอแป้งเล่าอย่างเงี้ยก็เลยเพิ่งมาเข้าใจว่าสิ่งที่แป้งเห็นน่ะ
อ่า
แม่งจะชัดมาถึงแค่ตรงกลางๆเนี่ยแล้วฝั่งเนี้ยมันจะค่อยๆเบลอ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 ไปเรื่อยๆอ่า
เออ ใช่ ซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้รู้สึกนะ คือรู้สึกแค่ว่า โอเค เรามองไกลไม่ได้
อ่า
คือนั่งดูทีวีอ่ะ จะเลือก จะเลือก YouTube ว่าจะดูเรื่องอะไร คือมองไม่เห็นนะ ต้องแบบ
อืม
พุ่งหน้าเข้าไป หรือก็ไม่ก็ใส่แว่นเพื่อเลือก
อืม
ก็คือ เออ นั่นแหละ คือเราไม่รู้เลยว่าเราใช้ชีวิตมาแบบที่เราแบบไม่เห็นขนาดนั้น
เออ ชัดฝั่งเดียวด้วยนะ
เออ โอเค เข้าเรื่องดีกว่าทุกคน โอเค ก็คือการทำเลสิกอ่ะ จริงๆอ่ะ มันมีหลายแบบ แต่ว่าเราสองคนอ่ะ ก็ยังทำคนละแบบเหมือนกันซึ่งวันนี้เราทั้งสองคนก็จะมาแชร์ในแบบของเราว่ามันแตกต่างกันยังไง
อืม
ผลลัพธ์เป็นยังไง ใครจะต้องใช้แบบไหน ตาเราอ่ะใช้ทั้งสองแบบได้
ใช่
เออ แต่ว่าแค่ว่าคุณหมออยากให้เราทำคนละแบบเพื่อที่เราจะได้มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังได้ว่าแต่ละแบบมันเป็นยังไงดียังไง แล้วก็อันไหนที่มันแตกต่างกันตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับอันนี้ที่
อ่ะ
เริ่มด้วยการเตรียมตัวก่อน
อ่ะเตรียมตัวก่อน
ทีนี้การเตรียมตัวคือจริงๆใครๆก็น่าจะอยากทำเลสิกได้แต่ว่าเท่าเท่าที่ฟังมาเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่แค่อยากทำหรือมีตังค์ไปทำ
อืม อืม
แล้วจะทำได้อ่ามันอยู่ที่สภาพที่ของตาเราด้วยอ่า
อ่าใช่ สภาพตาสภาพร่างกายทุกอย่างก็คือจะมีการตรวจเช็คก่อน
อืม
ก็คือไปถึงอ่ะวันที่ตรวจวันที่นัดอ่ะก็คือเขาจะนัดประมาณแปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงเพื่อไปถึงแล้วเขาก็จะตรวจแบบสภาพร่างกายอะไรอย่างนี้ก่อนเนาะ
อืม อืมใช่
ก็คือแบบวัดชีพจรวัดความดันดูความปกติของร่างกายเรา
ก็คือง่ายๆคือการทำประวัติคนไข้นั่นแหละแล้วก็มีเบอร์ติดต่ออะไรประมาณนี้
อ่าอ่าประมาณนั้น อ่าใช่
อ่าแล้วทีนี้ก็ถ้าเป็นเรื่องการตรวจสอบตาเนี่ยก็คือเขาจะมีตรวจอยู่ประมาณสามสี่ฐานอ่าอะไรประมาณนี้
อืม สามสี่ เออ แยกเป็นห้องห้อง
อ่าใช่ซึ่งซึ่งห้องแรกเนี่ยก็คือจะเป็นวัดระยะสายตาด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องวัดอัตโนมัติเหมือนเราไปตัดแว่นเนี่ยเราก็จะเห็นรูปบอลลูนอ่ะ
อ่ะ อืม อืม เหมือนเวลาเออเราไปตัดแว่นเลย ใช่ใช่ใช่ก็คือจะวัดค่าสายตาเราเครื่องแรก
อ่าใช่ อ่าใช่ แล้วก็เครื่องข้างๆกัน
เออข้าง
จะเป็นอ่าเครื่องวัดความดันลูกตาทีนี้ไอ้เครื่องเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนเอา
ๆลูกตา เป่าลมปะ
ลมเป่าปุ๊บปุ๊บ
เออแล้วเราก็จะเนี่ย
อ่าใส่ลูกตาเราอะไรประมาณเนี้ย
เออ เขาก็จะแบบเอ้ยไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวมันจะมีลมเป่าแต่เป็นอยู่ดีก็ตกใจอยู่ดีเข้าใจว่าเพราะว่ามันก็เหมือนอะไรมาเป่าสายตาอะไรแต่ว่ามันไม่ได้น่ากลัวหรืออะไรนะมันแค่แบบแค่นั้นจบ
พอวัดด้วยเครื่องเสร็จแล้วเขาก็จะให้เราไปวัดสายตาโดยทัศนมาตร
อืม อืมใช่
อีกทีหนึ่งก็คือเหมือนเป็นวัดละเอียดโดย
แบบใช้เออแบบเป็นพี่เจ้าหน้าที่เลยแบบว่าที่เหมือนเวลาร้านแว่นอีกเหมือนกันที่เขาแบบเอาแว่นมาใส่
โดยผู้เชี่ยวชาญอ่า อ่าแล้วก็เอาเลนส์มาเสียบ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 เนี่ยแล้วก็ให้เราอ่านที่บอร์ดอะไรประมาณนี้
ใช่ แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะก็คือเขาถ้าเรามีแว่นสายตาให้เอาแว่นสายตาไปด้วยเพราะว่าเขาจะเอาแว่นสายตาเราไปวัดค่าดูก่อน
อืม
ว่าสายตาเรายังเป็นตามแว่นไหมหรือว่ามีการเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
อืมทีนี้พอจบตรงนั้นปุ๊บก็จะมาอีกห้องหนึ่ง
เป็นห้องตรวจสภาพกระจกตา
อ่าใช่ก็อันนี้มีสองเครื่องเหมือนกันแต่ว่าเราเราอาจจะลง detail เรื่องเทคนิคไม่ได้ว่าเครื่องไหนทำอะไรแต่โดยรวมเนี่ยมันเป็นการประเมินสภาพกระจกตาเหมือนวัดระยะแล้วก็ความหนากระจกตาใช่
เออใช่ ความหนากระจกตา ซึ่งเครื่องแรกความหาคือทุกคนมันต้องเบิ่งตาแบบกว้างมากแล้วเหมือนเราต้องทำหน้าเหมือนโกรธโกรธพี่เจ้าหน้าที่อยู่อะ
อ่า
เบิ่งตาเลยครับเบิ่งเลยครับเบิ่งเลยครับเบิ่งคือเหมือนคือยิ่งคนขนตายาวมันจะเสียเปรียบเพราะว่ามันจะยิ่งยากอย่างพี่ปอขนตายาวกว่าแป้ง
ก็คือจะยิ่งยาก ใช่ ก็คือ
คือมันต้องเบิ่งคือแป้งอะไปดูหลังพี่กล้องพี่เขาอะคือขนตามันบังเว้ยทุกคนคือพี่เขาต้องการเห็นแบบลูกตาแบบเต็มลูกอะ
อ่าใช่ ใช่แล้วทีนี้สุดสุดท้ายเขาก็เลยทำไม่ได้เขาบอกว่าอ่ะงั้นเปลี่ยนเอาหัวเนี่ยไปล้างไอ้ไอ้ก้านข้างบน
คือเขา เออให้มัน
ล้างให้ตามันยกขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วค่อยเบิ่งต่ออีกรอบหนึ่ง
เออ ใช่คือของแป้งอะเบิ่งได้เว้ยทุกคนแต่ของพี่ปอมันสุดท้ายเบิ่งไม่พอเพราะว่าอาจจะด้วยขนตาที่ยาวกว่าด้วย
อืม
พี่เขาบอกว่าแต่ถ้าคนที่เบิ่งไม่ได้จริงๆเลยอะเขาจะมีเครื่องมือมาช่วยช่วย
เครื่องเครื่องมาช่วยอ้าอ่า
ง้างซึ่งมันจะเจ็บคือต้องพยายามเบิ่งด้วยตัวเองก่อนถ้าไม่ได้จริงๆถึงจะใช้เครื่องมือความตลกคือตอนเรานึกภาพที่เราทำอยู่อะคือเราเหมือนโกรธพี่เขา แบบ <laughs> ใช่มันต้องแบบ
แล้วมันต้องฮึบทั้งตัวด้วยนะ ถ้าอยู่ดีๆบอกว่าถ่างตาเยอะๆมันมันไม่ไปอ่ะ
เขา เออ แล้วเขาก็อ้าวหลับหลับตาพักแป๊บนึงเบิ่งทีเดียวเลยนะคะ เนี่ยทุกคนคือมันตลกมากเว้ยตอนนั้นอะเออแต่แบบมันต้องเบิ่งให้ได้
ทีนี้ก็จะเป็นไปหาหมอก็คือหมออ่ะก็คือจะตรวจตาเราแบบละเอียดอีกทีหนึ่งก็คือจะเป็นเครื่อง
อ่าใช่คุยกับคุณหมอ อ่า เป็นเครื่องใหญ่แล้วก็มีไฟส่องคุณหมอก็จะดูแบบว่าเออเหมือนค่าสายตาอีกรอบแล้วก็ดูว่าตามีต้อไหมดูความแห้งของตาดูรอยกระจกตาอะไรประมาณนี้
ส่องลูกตาอ่า ใช่ อืม อ่าว่าเป็นรอยเป็นอะไรไหมอะไรประมาณนี้นอกจากวัดอันนี้ด้วยหมอก็คือเหมือนจะเหมือนวัดสายตาละเอียดอีกทีนึงให้ไปอ่านบอร์ดเหมือนเดิม
ใช่ อืมอืมอืม ใช่
อ่าโอเค
แล้วคุณหมอก็จะแบบมีเสียบเสียบอะไรเงี้ยอีกรอบเพื่อเช็คว่าแบบที่พี่ทัศนามาเขาเขาวัดมามันโอเคไหมตรงไหมยังเหมือนเดิมไหม
อืม อืม
พอเสร็จก็ออกมานั่งรอข้างนอกแหละและพี่เขาก็จะมาหยอดยาชากับยาขยายม่านตาให้
อ่า อืมจริงๆขั้นตอนเนี้ยเป็นขั้นตอนเพื่อให้หมอตรวจตาอีกทีหนึ่ง
อ่า
เพราะว่าตอนที่พี่เขามาหยอดเนี่ยก็คือจะมีหยอดสองตัวเป็นยาชากับยา
อืม ขยายม่านตาคือตัวยาขยายม่านตามันจะช่วยเพื่อลดการเพ่งของเรา
ขยายม่านตามันก็ อ่า ซึ่งขั้นตอนเนี้ยก็คือเพื่อให้ม่านตาเราขยายเพื่อไปตรวจอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม
อ่าตรวจสภาพตาเราอีกครั้งหนึ่ง
ว่าแบบเหมือนเดิมไหมเท่ากันหรือเปล่า
ใช่ใช่ ซึ่งซึ่งไอยาขยายม่านตาเนี่ยมันมันก็คือจะช่วยให้ม่านตาเราขยายแล้วก็ลดเขาบอกว่ามันลดการเพ่ง
ใช่
ทีเนี้ยสิ่งที่เขาอยากรู้ก็คือตอนที่เราเพ่งกับไม่เพ่งเนี่ยค่าสายตาเราคงที่เท่าเดิมไหมอ่าแล้วก็พอขยายม่านตาเสร็จปุ๊บหมอก็ไฟส่องเหมือนเดิมเอากล้องส่องเหมือนเดิมเพื่อตรวจสภาพเหมือนจอประสาทตาอีกครั้งหนึ่ง
เพ่งกับไม่เพ่ง ใช่ อืม อืม ถ้าเกิดว่าม่านตาโอเคเขาก็จะหยอดปิดการขยายม่านตา
อ่าใช่ ก็คือพอตรวจจากหมอเสร็จปุ๊บเขาก็จะเอายามาหยอดต่อให้
ปิดม่านตาเพราะว่าจริงๆตอนทำอ่ะมันต้องให้ม่านตากลับมาปิดแบบปกติคือตอนยาชามันจะแบบแสบนิดนึงแต่อีเนี่ยเป็นโรคจิตอยู่แล้วคือถ้าเกิดเห็นว่ามันจะแบบหยอดอ่ะมันกระพริบตานำไปก่อนเลย
ปิดม่านตา เป็นปกติ ก็เครื่องเครื่องแสบๆแป๊บหนึ่งครับกระพริบตาแป๊บหนึ่งก็หายครับ
แล้วทีเนี้ยตอนนี้เสร็จพอหยอดเสร็จก็คืออันเนี้ยพักกินข้าวได้แหละรอช่วงบ่ายเลยเพราะว่าตอนทำเลสิกอ่ะจะทำเป็นช่วงบ่ายค่ะทุกคน
อืม อืม
แล้วเราก็คือเหมือนไปนั่งกินข้าวนู่นนี่เนาะพอเสร็จก็ขึ้นมาตามเวลาที่หมอนัดพี่เจ้าหน้าที่พยาบาลเขาก็จะมาส่องตาเราดูอีกรอบว่าม่านตาเราปิดเรียบร้อยหรือยัง
อ่าใช่
ถ้ายังเขาก็จะหยอดยาเพิ่มแต่ถ้าปกติแล้วก็คือเตรียมตัวแบบเพื่อเข้าเข้าการผ่าตัดได้เลย
อืม อ่า
หยอดปิดม่านตานะแล้วก็เดี๋ยวอันนั้นก็คือเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปตรวจ เอ ที เค กันก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่ผ่าตัดมันจะต้องเข้าไปในส่วนที่เป็นของโรงพยาบาลก็เลยจะต้องมีการตรวจ เอ ที เค ก่อนหลังจากนั้นก็คือเดี๋ยวไปทานข้าวอย่างเงี้ยก่อนได้นะคะแล้วก็ประมาณเที่ยงครึ่งเดี๋ยวเรากลับมาคุยกับคุณหมอกัน
การทำเลสิกนะครับเราก็มี สอง วิธีนะมีวิธีที่ใช้ใช้ใบมีดกับใช้แสงเลเซอร์ตัดกระจกตานะครับเลสิกทุกคนอาจจะทราบมาแล้วว่าเป็นการรวมกันระหว่างการแยกชั้นกระจกตาเปิดขึ้นนะครับแล้วก็ใช้เลเซอร์ตัดผิวความโค้งใหม่แล้วก็ปิดลงแต่วิธีการเลสิกมันมี สอง อย่าง โดยการเปิดกระจกตาเนี่ยเราใช้ใบมีดหรือใช้แสงเลเซอร์นะครับการใช้ใบมีดเนี่ยจึงมีมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วนะครับก็จะได้ผลดีดีระดับหนึ่งพอสมควรนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มมีการใช้แสงเลเซอร์มาตัดกระจกตาเลเซอร์มีข้อดีตรงไหนกว่าใบมีดข้อดีของเลเซอร์คือลดภาวะแทรกซ้อนในการทำบางทีการใช้ใบมีดเนี่ยในคนไข้ที่ตาเล็กนะครับตาเล็กหรือคนไข้ไม่ค่อยร่วมมือบีบตาเนี่ยตัวการดูดด้วยใบมีดอาจจะหลุดได้ระหว่างทำแต่ว่าการใช้ใช้ femto หรือแสงเลเซอร์ตัดเนี่ยถึงตาเล็กก็ทำได้นะครับถึงการคนไข้ไม่ค่อยร่วมมือมากเท่าไหร่เนี่ยการดูดตาก็ยังทำพอได้อยู่แล้วก็ผิวกระจกตาที่ได้มันจะเรียบกว่าสามารถคำนวณความแม่นยำแม่นยำว่าหนากี่ไมครอนได้ดีในในกรณีที่คนคนไข้ที่มีสายตาสั้นเยอะๆนะครับเราต้องการให้เนื้อเหลือเนื้อเยื่อของกระจกตาพอสมควรเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนหลังทำเนี่ยการตัดด้วยแสงเลเซอร์หรือ femto เนี่ยจะทำได้แม่นยำลดภาวะแทรกซ้อนพวกนี้ได้ได้นะฮะแต่ตัดโดยมีดเนี่ยอาจจะมีความคลาดเคลื่อนได้มากกว่าแล้วทำให้เกิดปัญหาได้ในอนาคตเพราะฉะนั้นเคสที่สั้นมากๆเนี่ยจะใช้ femto เลสิกก็จะมีข้อดีในเรื่องต่างๆนะครับ
การรักษาตัว
การพักฟื้นการสมานแผลของของ femto lasik กับเลสิกใบมีดเนี่ยจะไม่ต่างกันนะครับจะเหมือนกันคือ
อืมครับ
วันรุ่งขึ้นจะเห็นประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เราก็จะให้ให้ไม่โดนน้ำให้เช็ดหน้าเอาประมาณหนึ่งสัปดาห์ถึงจะล้างหน้าล้างตาได้การฟื้นตัวเนี่ยค่อนข้างจะคล้ายกันไม่ค่อยต่างกันวันแรกจะมีการเคืองตาเพราะเป็นวันที่เป็นการฝังกระจกตาทั้งด้วยใบมีดหรือแสงเลเซอร์เนี่ยค่อนข้างจะมีการเคืองตาแล้วเราได้ครอบตาไว้หลังทำอยากให้หลับตานิ่งๆด้วยซ้ำไป
ครับ
สองถึงสาม ชั่วโมงเพื่อให้กระจกตาติดแน่นไม่เลื่อนงั้นวันแรกจริงไม่ควรให้ขับรถกลับนะครับควรจะโดยสารแท็กซี่หรือว่ามีคนมารับกลับดีกว่านะครับฝาก
อืม อ่าครับ ครับ
ผู้ชมนะครับหรือคนที่อยากทำเลสิกเนี่ยก็ต้องต้องดูว่าตัวเองเหมาะสมกับอะไรนะวิธีการอะไรเลือกศูนย์เลสิกที่มีมาตรฐานมั่นใจได้นะครับก็ยืนยึดตามหลักวิชาการซึ่งคงคงมีหลายศูนย์แหละที่เป็นอย่างนี้นะครับแต่ให้ให้ดูนิดนึงนะครับอย่าดูเฉพาะเรื่องอื่นนะครับต้องดูแพทย์ดูศูนย์ด้วยความมั่นใจได้
ตอนที่ระหว่างรอก่อนก่อนผ่าตัดอะที่เขาจะสอนทำความสะอาดตาก่อน
อ่า
รอบดวงตาเพราะว่าเจ็ดวันเราจะไม่สามารถโดนน้ำได้เลยทุกคนห้ามแบบห้ามน้ำโดนตาเลยเขาก็จะคือมีน้ำเกลือมีสำลีเขาก็จะสอนเราแล้วให้เราทำตามว่า
อืม อืม อืมเช็ดยังไงไม่ให้สิ่งสกปรกย้อนกลับเข้าไปในตาอ่าใช่
โดนตา เออใช่ โอเคค่ะทุกคนแล้วก็อันนี้เข้าถึงช่วงบ่ายแล้วเนาะทีเนี้ยช่วงบ่ายอะเล่าให้ฟังว่าเราสองคนก็คือทำคนละรูปแบบกัน
ใช่
ซึ่งคุณหมอก็มาบอกว่าโอเคของพี่ปอเขาจะเลือกให้ทำเป็นแบบ
เป็นตัวเลสิก
femto lasik ส่วนของแป้งก็จะเป็นเลสิกธรรมดาก็คือการใช้ใบมีดแต่ว่า femto lasik ของพี่ปอก็คือการใช้เลเซอร์
อ่า อ่า
คือแบบ femto อ่ะเอาจริงๆก็คือมันเป็นเลเซอร์แล้วมันจะช่วยเหมือนลดภาวะการแทรกซ้อนในการทำได้มากขึ้นเพราะว่ามันมีความแม่นยำมากกว่าแบบใบมีด
อ่า
แต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบใบมีดน่ากลัวหรือว่าแบบไม่แม่นยำนะทุกคนคือคือแบบเลสิกธรรมดาก็โอเคแต่บางคนที่เขาใช้เลสิกธรรมดาไม่ได้
อ่าใช่ใช่ใช่ อ่าด้วยข้อจำกัดบางอย่าง
ก็อาจจะต้องเป็น femto lasik ซึ่ง femto lasik ราคาจะสูงกว่านิดหน่อยอันนี้ต้องลองเช็คกับทางโรงพยาบาลดูว่าในช่วงนั้นตัวไหนราคาเท่าไหร่ใครต้องใช้แบบไหน
อืม ซึ่งอ่าซึ่งจริงๆเราก็แนะนำให้ทำแบบที่หมอแนะนำด้วยนะ
เออใช่ก็คือคุยกับคุณหมอได้เลยคุณหมอใจดีมากทุกคนคือเจอสองสามคนคือใจดีมากทุกคนสามารถแบบไปปรึกษาไปคุยกันได้เลย
อ่า ใช่ อืมพอหมอบอกแล้วว่าโอเคของของพี่เป็น femto lasik
อืม
ของแป้งเป็นเลสิกธรรมดาอ่า
เลสิกธรรมดาใช่
ก็คือเป็นช่วงเตรียมตัวก่อนเข้าผ่าตัด
เป็นจังหวะตื่นเต้น
อ่าเขาก็จะให้เราไปห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะ
อืมใช่ค่ะ
ก็คือเปลี่ยนถอดเสื้อผ้าออกแล้วก็เป็นชุดคลุม
เปลี่ยนชุดเลยเป็นชุดของเขาใช่แล้วก็ใส่หมวกเออของผู้หญิงอย่างเงี้ยคือถ้าคือเขาก็จะบอกตั้งแต่แรกเลยว่าให้ไม่แต่งตาไปแล้วก็แต่งหน้าอ่อนๆที่สุดเท่าที่จะอ่อนได้
อืม
แต่แป้งก็คือแบบมีทาแป้งอะไรก็คือเขาก็จะมีโฟมล้างหน้าอย่างเงี้ยให้ล้างจริงๆแป้งแนะนำว่าถ้าเตรียมที่เช็ดเครื่องสำอางไปเองได้ไปเช็ดให้สะอาดเลยทุกคนเพราะว่าคืนนั้นอะเราจะล้างหน้าไม่ได้
อืม อืมอันนี้เดี๋ยวเราขมวดตอนท้ายก็ได้อ่ะ
เออไม่ไม่บอกไว้ก่อนว่าแบบเออคือเขาจะให้ล้างหน้าแต่ถ้าเกิดเตรียมที่เช็ดเครื่องสำอางไปได้เตรียมไปเลย
พอล้างเสร็จปุ๊บก็จะไปห้องแบบรอผ่าตัด
แล้วก็ระหว่างที่เราไปนั่งรอก็คืออย่างของแป้งอะพี่ปอเข้าไปทำก่อนคือคือเขาก็จะหยอดยาชาให้พี่ปอก่อน
อืม
หยอดยาชาเรื่อยๆไม่ได้หยอดทีเดียวคือแบบกี่นาทีหยอดครั้งหนึ่งกี่นาทีหยอดครั้งหนึ่ง
อืม อืม
เออแล้วของแป้งพอพี่ปอเข้าไปแป้งทำต่อจากพี่ปอแป้งก็ค่อยหยอดตอนที่พี่ปอเข้าไปแล้วอะไรเงี้ย
อ่าใช่เข้าห้องผ่าตัดก็โอ้โห
หัวใจจะวายคือทุกคนมันไม่ได้น่ากลัวแล้วห้องก็ไม่ได้น่ากลัวแต่มันเป็นความตื่นเต้น
อ่าใช่ใช่
ที่อยู่ภายในจิตใจเป็นหมื่นล้านคำ
คือความกดดันมันคือว่าหน้ากูขยับเปล่าวะตาลอกแลกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ตากูคือเราก็ถามพี่เขาว่าเฮ้ยแล้วถ้าเรากระพริบตาจะทำยังไงเพราะว่าแค่หยอดตาเราก็กระพริบตาแล้วพี่เขาบอกไม่ต้องกลัวคือเขาจะง้างตาเราเปิดไว้
อ่า อืม
แล้วก็คือเธอกระพริบยังไงมันก็จะไม่ไม่ปิดอ่ะ
อ่า
คือเราจะรู้สึกว่าเราได้กระพริบแต่ว่าในความในทางการแพทย์ตอนที่เขาเห็นคือมันเราไม่ได้ปิดลูกตาหรอก
อ่า ในทางร่างกายจริงๆตามันไม่ได้ปิดอ่า
เออจริงๆมันไม่ได้ใช่แต่เรารู้สึกว่าเราได้กระพริบแล้วอะไร
อืมจริงๆของของพี่กับของน้องแป้งอ่ะก็คือขั้นตอนในการผ่าตัดอะแทบจะเหมือนกันเลยแค่เครื่องมือที่ใช้เปิดกระจกตา
อืม ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันอ่า
พอออกมาก็คือพี่เขาก็จะให้นั่งพักแป๊บนึงแล้วถ้าโอเคพี่เขาก็จะแบบเอารถรถเข็นนั่งอะมาพากลับได้ก็คือกลับมาการพักฟื้นของเราคือการผ่าตัดทั้งสองแบบจริงๆก็คือพักฟื้นเหมือนกันเลย
อืม อ่าใกล้เคียงกันมากๆอ่า
เออวันรุ่งขึ้นอ่ะจะมองเห็นประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆวันแรกอ่ะพี่บอมการมองเห็นเป็นยังไงบ้างวันหลังจากผ่าตัดมาแล้ว
ไม่มั่นใจเพราะว่าใส่ที่ครอบตา
เออมันมันมันจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันแบบมีอีเส้นเทปกาวกับรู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 
ทั้งวันอ่า ใช่ใช่ แต่ถ้าพยายามมองลอดรูออกมามันก็เหมือนจะชัดแล้วนะ
ใช่เออแต่มันจะมันจะมีความแบบเบลอร์บางๆแต่ว่าน้อยมากคือเหมือนเราอะนั่งแท็กซี่กลับกันสองคนอะ
อ่าใช่
แล้วก็เดินขึ้นคอนโดกันแบบได้ปกติอะทุกคน
ใช่ใช่
เออ
คือคือความรู้สึกส่วนตัวแต่ว่าจริงๆแล้วแต่อาจจะการฟื้นตัวอาจจะแล้วแต่บุคคลก็ได้นะว่าใคร
เอออาจจะแล้วแต่คน
สภาพหลังผ่าตัดเป็นยังไงแต่ของเราสองคนนะคือคือสำหรับพี่เองอ่ะพี่เหมือนจะเห็นชัดแล้ว
อืม อืม
แต่มันก็จะมีเหมือนจะเป็นฝ้าๆนิดหน่อยแต่ความฝ้าไม่ใช่ความไม่ชัดนะ
อ่า อ่า
อ่าประมาณนี้
โอเค แล้วก็นอกจากห้ามห้ามโดนน้ำแล้วหนึ่งสัปดาห์ก็คือควรจะหลีกเลี่ยงพวกควันแล้วก็ฝุ่นโดยตรง
อืม
คืออย่างแบบชาบูปิ้งย่างอะอาจจะต้อง
อ่างด
ยกเว้นสักประมาณหนึ่งสัปดาห์เพื่อให้ควันมันไม่แบบเข้าตาเราโดยตรง
ใช่
เออแต่ว่าเรื่องอาหารการกินเขาไม่ได้ห้ามอะไรเลย
ก็คือ ใช่ก็คือง่ายๆเหมือนกับทุกอย่างที่ทำเพื่อไม่ให้มีสิ่งสกปรกอะไรใดๆเข้าไปในตา
เข้าไปในตาเราได้ใช่
อ่าแล้วก็ทีนี้วันรุ่งขึ้นก็คือไปหาหมอตรวจอีกรอบหนึ่ง
อืม
เนาะก็คือพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนเลยอาจอาจจะเพราะเทคนิค
อืม
femto เลสิกกับเลสิกก็ได้นะเพราะว่าพอไปตรวจอีกรอบหนึ่งเนี่ยหมอก็คือเข้าเครื่องส่องตาเหมือนเดิมเลยเราของของพี่เนี่ยหมอก็อ๋อโอเคแผลเรียบกริบนู่นนี่นั่นแล้วก็บอกว่าอ่าหยอดยาฆ่าเชื้อหยอดน้ำตาเทียมวันละสี่ครั้งเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนอะไรประมาณนี้
อืม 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 ก็คือเดิมอะเขาบอกว่าให้หยอดวันละสี่ครั้ง แต่วันที่รุ่งขึ้นอะไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าให้ให้เปลี่ยนเป็นหยอดห้าครั้งต่อวันประมาณสามวันสามวันติดกันหลังจากนั้นก็คือกลับมาหยอดวันละสี่ครั้งได้ แล้วก็พอครบหนึ่งอาทิตย์เราก็ไปหาหมออีกรอบ
อืม
ซึ่งโอเคก็คือแผลเรียบของพี่ปอมีตาแห้งนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรของแป้งก็คือปกติดีเขาก็บอกว่าเออก็คือถ้าทำงานใช้คอมเยอะๆใช้จอเยอะๆก็พยายามหยอดทุกสองชั่วโมงจะดีสุดเนาะ
อืม อืม อืมอืมหยอดน้ำตาเทียม
หยอดน้ำตาเทียมแต่ว่ายาฆ่าเชื้อคือไม่ต้องหยอดแล้ว
ใช่
แล้วก็เมื่อคืนพวกเราได้สระผมกันแบบสาแก่ใจแล้ว คือก่อนหน้านี้ต้องแบบว่าสระร้านแล้วสระร้านก็คือต้องเว้นแบบว่าสระทุกวันก็ไม่ไหวไงค่าสระแพง
อ่า
ส่วนของพี่ปอก็คือโคตรไม่คุ้มก็คือสระกันเองแบบว่าให้นอนกับพื้นแล้วแป้งก็คือแบบคือทุลักทุเลมากทุกคนแล้วก็คือเมื่อคืนได้กลับบ้านแล้วก็แบบสะใจมาก
อ่า อ่าโอเค
อืม
งั้นก็คืองั้นงั้นเราย้อนนิดนึงไหมการเตรียมตัว
อ่ะ
อ่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะทำ
ที่ไหนอ่าทำ
ศูนย์อ่ะขายของนิดนึงทุกคนก็คือจริงๆที่เนี่ยบอกก่อนว่าคุณหมอที่แป้งทำชื่อคุณหมออัมพรแล้วก็มีได้ปรึกษาคุณหมอน้ำผึ้งด้วยแต่จริงๆมีคุณหมออีกหลายท่านแล้วก็คือคุณหมอทุกคนอ่ะมีความสามารถเก่งเท่ากันทุกคนแต่ว่าทีเนี้ยจะบอกว่าคือศูนย์เลสิกอันเนี้ยอยู่ที่โรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองสะตรงอยู่ตรงเออนั่นแหละไป
เอาพูด
search เอาโรงพยาบาล
อยู่ตรงบำรุงเมือง
เออโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองศูนย์เลสิกอะอยู่ที่ชั้นสี่นะคะก็คือสามารถโทรไปติดเออล็อกเวลาคิวอะไรอย่างเงี้ยกันก่อนได้แล้วก็เข้าไปปรึกษาคุณหมออะไรอย่างงี้
อืม ใช่ ก็คือจริงๆหลักๆเราจะสามารถทำเลสิกในวันเดียวเลยก็ได้ แค่เราต้องแจ้งเขาก่อน
ใช่ใช่
แต่ว่าขั้นตอนเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองช่วงใหญ่ๆก็คือช่วงตรวจว่าทำได้ไหม
อืม ใช่
กับอีกช่วงหนึ่งคือช่วงทำ
ใช่
อ่าซึ่งเราสามารถ ใช้วันเดียวกันเลยทำวันเดียวกันเลยก็ได้คือ
อืมก็คือแบบเราสองคน
ตรวจเช้าทำบ่ายหรือเรามาตรวจก่อนแล้วตัดสินใจอีกที
อืม เออก็ได้เหมือนกัน
แล้วก็ค่อยมาทำวันหลังก็ได้เหมือนกันอ่า
ซึ่งในเรื่องของราคาบอกงี้ทุกคนว่าราคามันมันแบบว่าอยู่ที่หลักหมื่นแล้วไม่ใช่แบบหมื่นฝั่งปลายๆอะ
อืมอืม
หลังฝั่งแบบต้นๆอยู่ราคาที่แป้งบอกเป็นตัวเลขเลยไม่ได้อะเพราะว่าบางทีมันมีโปรโมชั่นเดือนนี้โปรโมชั่นนี้เดือนนี้โปรโมชั่นนี้เพราะฉะนั้นอะใครที่สนใจอยากทำลองเข้าไปดูในเพจ Facebook ของเขาก่อนแล้วก็เหมือนแบบโทรไปคุยกับเขาก็ได้ว่าช่วงนี้มีโปรอะไรยังไงบ้าง
อ่า ใช่แล้วก็คือนอกจากโปรโมชั่นแล้วมันอยู่ที่เทคนิคด้วยว่าทางคุณหมออะแนะนำให้เราใช้เทคนิคไหน
อืม
ซึ่งนอกจากเลสิกที่เราทำก็จะมีเทคนิคสำหรับคนที่แบบเล่นกีฬา extreme นู่นนี่นั่นซึ่งเขาก็จะไม่แนะนำให้ทำเลสิกให้ทำเทคนิคอื่นอะไรประมาณเนี้ยเหมือนกัน
อ่าใช่ใช่ ใช่ หรือเหมือนพวกที่เออเออมันก็จะคืออยู่ที่แต่ละบุคคลเลยอยากให้ไปคุยมากกว่า
ใช่ครับผมแล้วก็อ่ะ
อืม อ่ะสำหรับเพื่อนๆที่อยากทำและตอนนี้ก็คือการเตรียมตัวก่อนไปทำ
อ่ะ
ยังไงบ้าง
ใช่โอเคอ่านะ
อันนี้ขอดูโพยนะคะทุกคนเมื่อกี้ก็ดูโพยแล้วค่ะ
ซึ่งที่เราดูข้อมูลมานะก็คือคนที่ทำเนี่ยควรมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับผมแล้วก็มีสายตาที่คงที่สายตาที่คงที่ไม่ได้แปลว่าชัดปกตินะหมายถึงว่าสั้นคงที่ยาวคงที่อะไรประมาณนี้แล้วก็ไม่อยู่ในสภาวะตั้งครรภ์
อืม อืม อืม
ทีนี้อธิบายเพิ่มนิดนึงก็คือไม่อยู่ในสภาวะตั้งครรภ์เพราะว่าคือตอนที่เราตั้งครรภ์เนี่ยตอนที่คนตั้งครรภ์เนี่ยมันอาจจะมีสภาวะสายตาไม่คงที่
อ๋อ
หมายถึงว่าสั้นจริงๆเราไม่ได้สั้นเท่านี้แต่ช่วงช่วงตั้งครรภ์เรามีฮอร์โมนอะไรบางอย่างแล้วทำให้สายตาเราเปลี่ยน
อ่าอ่า อืม
แล้วพอหยุดตั้งครรภ์ปุ๊บอ่ะสายตากลับมาเป็นเหมือนเดิมอ่ะ
ก็จะกลายเป็นไม่ชัดอีก
ใช่ก็คือเขาเขาจะไม่แนะนำให้ทำเลสิกช่วงที่สายตาสั้นไม่คงที่
อืมอืม
อ่ะทีนี้เราก็ตรวจโรคประจำตัวแล้วก็จะมีเรื่องงดใส่คอนแทคเลนส์อ่าเขาก็จะแยกเป็นสองเคสถ้าเป็นคอนแทคเลนส์รายวันเนี่ยเขาให้งดสามวัน
อ่าเจ็ดวัน อ๋อ
แต่ถ้าเป็นแบบรายสัปดาห์หรือรายเดือนอะไรเงี้ยเขาก็จะให้งดเจ็ดวัน
อ่า
อ่าก็คือน่าจะเป็นเรื่องแบบอ่าความพร้อมของลูกตาความสมบูรณ์ของลูกตาอะไรประมาณนี้แล้วก็ตอนที่เราไปก่อนเราไปทำเราเจอข้อหนึ่งเขียนว่าให้สระผมไปก่อน
เออใช่ <laughs>
สระผมไปงดใช้เครื่องสำอางอะไรประมาณเนี้ยตอนนั้นงงมากทำไมวะทำไมต้องให้สระผมไปทำเลสิกวะ
อืม ใช่ เออ เออแต่ตอนนั้นก็คือตอนเช้าก็ไม่ได้สระไปนะก็สระตอนกลางคืนปกติ
<laughs> อะไรเงี้ย ใช่
แล้วพอกลับมาก็จะหัวมันเลย
พอวันรุ่งขึ้นไปทำเลสิกถึงบางอ้อว่าอ๋อ
ทำ
หลังทำเลสิกห้ามตาห้ามโดนน้ำเจ็ดวันอ่าก็เลยเข้าใจว่าอ๋อต้องสระผมไปก่อนจะได้สบายหัวอะไรประมาณนี้
เจ็ดวัน เออ อืม
อ่าโอเคแล้วเขาก็จะแนะนำว่าให้เหมือนมีญาติมาด้วยห้ามขับรถมาเองอะไรประมาณนี้เผื่อขากลับเนี่ย
อืม ใช่ อืม
ก็คืออย่างที่เราบอกว่าแต่ละเทคนิคมันพักฟื้นไม่เท่ากันบางเทคนิคเนี่ยทำออกมาปุ๊บอาจจะยังมองไม่ค่อยเห็น
อืม อืม
ก็ได้อะไรประมาณนี้เขาก็แนะนำให้มีคนมารับหรือคนมาขับรถมามาส่งดีกว่าอ่า
จะดีกว่า
โอเคจริงๆการเตรียมตัวก่อนทำเลสิกก็น่าจะประมาณนี้ทีนี้อยู่ที่หน้างานแล้วว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยตรวจสภาพตาเราแล้วทำได้ไหม
อืม อืม
ซึ่งคือจริงๆเท่าที่เราคุยอ่ะคนที่ทำไม่ได้ก็ไม่ควรฝืนนะ
อืมอืม
ก็คือเราเราเลือกโดยการเราหาศูนย์เลสิกที่แบบได้มาตรฐาน
เออน่าเชื่อถือปลอดภัยสะอาดอะไรแบบเนี้ยเออ
น่าเชื่อถือเนาะ เออแล้วถ้าถ้าเขาบอกว่าโอเคทำไม่ได้เพราะนู่นนี่นั่นก็เออมันตาเราอ่ะ
อืมอืมอืม
อย่าดื้อเลย <laughs> เออ
ใช่ใช่ อ๋อแล้วตอนแรกที่คุยพูดเรื่องคุณหมอคือจริงๆคุณหมอแต่ละท่านน่ะคือมีประสบการณ์กันมานานมากแล้วแล้วก็คือจะพูดยังไงว่าเขาไม่ได้ทำที่นี่เป็นที่แรกอ่ะเออคือคือศูนย์ที่เขามีเดิมก็คือเป็นศูนย์ที่แบบมีชื่อเสียงแต่ว่าเนี้ยก็คือเปิดสาขาใหม่ที่ทุกคนสามารถใครที่อยู่แถวๆนี้ก็ไปได้ใกล้มากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเดินทางสะดวกว่างั้นเถอะ
อืม อืม อืม
เออเพราะว่าคุณหมอจริงๆก็คือประสบการณ์ในการทำเลสิกแบบเยอะมาก แล้วก็อันนี้อันนี้ไม่ได้ขายของเพราะว่าซื้อเองเหมือนกัน
ใช่
ก็คือเหมือนตอนนั้นอะคือจริงๆเราสองคนกำลังทำบ้านกันอยู่ด้วยใช่ไหมทุกคนแล้วคือฝุ่นมันเยอะมากแล้วมันเป็นช่วงแบบหัวเลี้ยวหัวต่อที่ต้องเข้าไปตรวจบ้านบ่อยมากแล้วคือคุณหมอบอกว่าควรหลีกเลี่ยงฝุ่นโดยตรงยิ่งถ้าฝุ่นเยอะๆแบบทำบ้านอะควรหลีกเลี่ยงจริงๆคือหนึ่งเดือนหนึ่งสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเราจะต้องรีบให้บ้านเสร็จแล้วเราต้องเข้าไปตรวจอยู่เรื่อยๆคุณหมอก็เลยเหมือนแนะนำแว่นแบบนี้มาคือมันจะแบบมีปิดด้านข้าง
ใช่ อืม อืม อ่ามี protection ด้านข้างด้านบนด้านล่างมีครบหมดเลย
ด้านบนด้านล่างใช่คือคือเหมือนพอใส่อ่ะฝุ่นมันก็จะเข้ายากเออช่วยได้ระดับหนึ่ง
ก็คือช่วยได้อ่า อืม
แล้วก็คือเราใช้วิธีการว่าก็คือตอนเราเข้าไปเราใช้ใส่แว่นแบบนี้แล้วเอาละอันนี้เหมือนกับว่าเลนส์มันก็จะแบบเรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยด้วยปะ
อ๋อ แต่จริงๆไม่เกี่ยวกับเลสิก
อ๋อเออก็นั่นแหละแล้วก็เราพอออกมาจากบ้านที่ฝุ่นเยอะเราก็ใช้วิธีการหยอดน้ำตาเทียมแบบเยอะๆแบบหมดหลอดอะไรเงี้ย
อ่าหยดน้ำตาเทียมเยอะๆแล้วก็กระพริบกระพริบตาให้ฝุ่นมันออกมาอะไรประมาณนี้
เออเหมือนคิดเองอันนี้คิดเอง
ซึ่งซึ่งนอกจากนอกจากทำบ้านแล้วเราก็คือทำ cooking ทำอาหารอ่ามันก็จะมีควันมีอะไรก็คือเราก็เลยตัดสินใจซื้อแว่นอันเนี้ย
เออทำอาหารใช่ไหมทุกคน เออ ซื้อแว่น
มาใส่
ใช่เออก็ประมาณเนี้ยลองหาดูได้ค่ะทุกคนถ้าเกิดใครไปทำก็มันช่วยป้องกันอะไรได้เยอะแยะเหมือนกัน
ใช่แล้วก็จริงๆอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ช่วยได้ก็คือเขาจะมีตัวด้านข้างใช่ไหมที่เป็นกันกันกันด้านข้างอ่ะ
อืม
เพราะเวลาแบบมีอะไรเข้าตาอะไรเงี้ยปกติถ้าเราใช้ชีวิตปกติมีอะไรเข้าตาเราก็จะมีแบบเอานิ้วไปเขี่ยไปอะไรใช่ไหม
อันเนี้ยเผลอขยี้ตาเราก็จะแบบ
อ่าแล้วมันก็จะชนข้างๆก็จะเข้าไปไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยก็ค่อนข้าง
ปิด เออ
safe นะ
อืมประมาณนั้นทุกคนโอเคก็เลสิกประมาณนี้ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรก็คือคอมเมนต์เอาไว้ได้ค่ะเดี๋ยวจะมาทยอยตอบให้แล้วกันเนาะว่าเออเผื่อมีตรงไหนที่เราแบบลืมเล่าไปหรือว่าใครอยากรู้ช็อตไหนเป็นพิเศษก็ทิ้งคอมเมนต์ทิ้งคำถามกันมาได้จ้ะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะคะทุกคน
ครับพูดยาวมาก
วันนี้ขอลาไปกับแบบดวงตาที่สดใสของเราและผมที่เพิ่งได้สระนะคะไปกันแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย